มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จัดให้ตามคำขอเลขเจ๊ฟองเบียร์ เรียกว่าจัดให้มาตามคำขอนะคะสำหรับเลขของเจ๊ฟองเบียร์ที่ให้ถูกมาแล้วหลายครั้งติดค่ะ แต่ว่าล่าสุดนะคะให้มาแล้วอย่างไรก็ตามโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังนะคะ แล้วก็ซื้ออย่างมีสตินะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีเลขอะไรกันบ้าง โดยก่อนหน้านี้นะคะก็มีใบปลอมออกมาก่อน เช่นเคย เพราะว่าเลขจากเจ๊ฟองเบียร์เป็นสิ่งที่รอคอย จากสถิติเลขเข้าเป้ามาแล้วหลายงวดติดนะคะ ทั้งบนทั้งล่าง ครั้งนี้นะคะก็ต้องมารอรุ้นกันนะคะว่า จะยังคงรักษาสถิติเลขเข้าเป้าติดกันหลายงวดต่อหรือไม่สำหรับเลขวันที่ 16/8/65 โดยครั้งนี้เลขที่ปล่อยมี 8 80 83 85 เม็ดเดียว 86 และ 768 ค่ะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ